ไหนพี่จัดของพี่ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้เลยพี่พี่จะเน้นกระจายกระจายแบบจัดง่ายแต่ได้รูปเยอะ
อันนี้ของพี่ อ๋อ
พี่บางก็จะเป็นก้อนๆหน่อยเพื่อความอลังการจะคนละสไตล์กัน
Wow!
กลัวไหม
สบาย แต่แต่ถิ่นเขาก็นิดนึง
<laughs>
นี่เขาแบบคอนโดเขาโผล่หน้าต่างมาเขาเห็น Showdc แล้วนะ
คือเขาได้เปรียบ location
ผมเด็กปทุมนู่น
วันนี้วันนี้สู้ไหมครับ สู้ PSM ไหมครับ
ไม่สู้ครับ
ไม่สู้เหรอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะเรา
ปล่อยปล่อยให้เด็กมันเกิดบ้าง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Behind the Road หลังถนนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Showdc ซึ่งวันนี้เนี่ย วันนี้เป็นงาน Nissan Day ครั้งแรก ตัวผมเองอ่ะคือเป็นคนชอบนิสสันอยู่แล้ว ชอบ GTR ชอบ Fairlady แล้ววันนี้คือช่างภาพสองคนเขาต้องมา challenge แข่งกัน ก็คือ PSM กับ Refresh แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า behind the scene การถ่ายภาพของเขาสองคนเนี่ย มันจะเฟี้ยวแค่ไหน คือของคนเนี่ยไม่ต้องบอกอยู่แล้วว่าเฟี้ยวแค่ไหนเฟี้ยวอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานด้วย ไปครับ ลุย วันนี้อยู่ในงานนะครับ เป็นลาน เป็นลาน ลานกว้าง อารมณ์แบบงาน meeting อะครับ เดี๋ยวเราไปเดินหา Refresh กับ PSM ก่อน แล้วมีพานุโฟกัสด้วย ใจแอนใจแอน
ดูจากการจัดรถก็น่าจะรู้แล้วนะว่าใครนั่นกว่า
ไหนพี่จัดของพี่ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้เลยพี่พี่จะเน้นกระจายกระจายแบบจัดง่ายแต่ได้รูปเยอะ
อันนี้ของพี่ อ๋อ
พี่บางก็จะเป็นก้อนๆหน่อยเพื่อความอลังการจะคนละสไตล์กัน
Wow!
ของพี่คือเน้น
ฉัน ก็เน้นเดี่ยวได้เน้นแบบย่อยให้เขาได้แบบแบบมันจะเป็นโซน วี ไอ พี ก็แบบวันนี้ถ่ายตูดเดี่ยวสวยก็แยกเป็นเดี่ยวเดียวพอรวมมันก็จะดูห่างๆกันนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่มันก็พอแบบเดี่ยวได้เยอะ
กลัวไหม
สบาย แต่แต่ถิ่นเขาก็นิดนึง
<laughs>
นี่เขาแบบคอนโดเขาโผล่หน้าต่างมาเขาเห็น Showdc แล้วนะ
คือเขาได้เปรียบ location
ผมเด็กปทุมนู่น เจอเมืองก็ตื่นเต้น
คือรูปไม่ process
ไม่ process เขาให้ส่งไปเลยก็เหมือน
เดี๋ยว
Wi-Fi แล้วก็ไปพวกพวกผมพร้อมใช้กันอยู่แล้ว
ใช่เหรอ ก็คือถ่ายเสร็จปุ๊บ
ก็ Wi-Fi ส่งให้เขาโพสต์ในกลุ่มเขาเหมือนเขาก็เอาไปโปรโมทเอาไปดึงคนอะไรเงี้ยให้ให้คนมาแบบฝนตกแล้วนะไอ้ฝนหยุดตกแล้วนะอะไรอย่างงี้อ่าประมาณนั้นมากกว่าแบบไม่ได้ชิงกันเอาเป็นเอาตายอะไรขนาดนั้นนะ
อ๋อ ไม่ได้เชิงแข่งขันอะไรขนาดนั้น
เป็นเชิงโปรโมทมากกว่าอ่า
ก็ช่วยๆกันดันดันวงการแบบ
ใช่ใช่ช่วยกันดันใช่ใช่ใช่
ให้มันไอ้นี่ให้คนมันสนใจ
ครับ
อนุโฟกัส ยังไงเนี่ยวันเนี้ย
ครับ
มาเป็นลูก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 น้องพี่บัง
ทั้งพี่บามทั้งพี่พับเลย
แล้วอยู่ฝั่งไหนถามตรงอยู่ฝั่งไหนถ้าให้เลือกฝั่ง
อาร์ เอฟ
นี่
อาร์ เอฟ แน่นอน
แล้วแล้วไม่กลัวพี่พับเสียใจเหรอ
ถ้าหลังไมค์ก็เกียร์
<laughs> โคตรเหี้ยเลย ฝากน้องด้วยฝากน้องด้วย
เอาเลยครับฟานุโฟกัสครับ
ฝากเหี้ยห้องกูมีอยู่ไม่ถึงร้อยซับ
ไม่เป็นไร
Purchase your tracks today.
ร้อนเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้สู้ไหมครับสู้ PSM ไหมครับ
ไม่สู้ครับ
ไม่สู้อ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะเรา
ปล่อยปล่อยให้เด็กมันเกิดบ้าง
นี่นี่ถิ่นเรานะถิ่นเรานะเนี่ย
ไม่ปล่อยให้เด็กมันเกิดบ้าง เดี๋ยวมันไม่มีที่ยืนเด็กอ่ะ
สู้ไปทำไมในเมื่อรู้ว่าชนะ
แต่เขาบอกเขาไม่กลัวคุณเลยนะ
เขาไม่กลัวอยู่แล้ว เขามีสูตรเนี่ยเอาผมไปตัดกำลังเมื่อวาน
ทำไมว่าไม่ทำอะไรมา
เอาผมไปเป็นผู้ช่วยมา
อ๋อ
เอาผมไปเดินไฟซะยับเลย ตากฝนอะไรอีก โอ้โห
แต่กำลังก่อน
ใช่ ร้ายมาก PSM อ่ะ
เราทำแข่งขันอื่นก่อนไหม
เขาบอกเขาไม่ถ่ายแล้วนะตอนนี้เขารอแสงล่ม
อ่าใช่ ผมจัดรถเลยไง จัดรถสู้เขาใหม่
อ๋อ
เมื่อไหร่หลังหนนจะมีสามสี่ครับว่างอะฮะ
เอาสามห้าศูนย์ก่อน
ผมต้องมาคุมเองแหละเนี่ย นี่ผมต้องมาดูงาน Refresh หน่อยว่า ยังไงเจ้าถิ่น
เช็คของเหรอเช็คของเหรอ
ไอ้แค่ของแค่ของดูหน่อย
ผ่านไหมถือว่าผ่านไหม
พอได้พอได้ <laughs> ไปก่อนถ่ายถ่ายต่อก่อน
เสียครับ เสียครับเสีย
ครับผม
เสียเสียทำงานอะไรครับเนี่ย
โหหลายอย่างอะดิตอนนี้มีงานหรือเปล่า
<laughs> เสียทำงานอะไรถึงได้ขับรถอย่างนี้ครับ
โอ้ย ผมอยู่ไอ้นี่เดไอ้ YouTube หลังถนนเด
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
ไหนอะ
เปิดเป็นไหมเนี่ยคุณ
ยังดูนะเจม เมื่อวานจัดอัลบั้มคันนี้แล้วถ่ายไม่จบฝนตก
อ้าว
ก็เลยต้องมาถ่ายเพิ่มนี่มาจอแอบแอบแอบมาอยู่โซนนี้บ้าง
อ๋อ คือจัดอัลบั้มไปแล้วแต่ไม่จบ
อ่าเมื่อวานฝนตกหนักเลย
ไอ้ที่พี่ลง story อะนะ
ใช่
ที่ขึ้นตึกปะ
ใช่ใช่ พี่เขาอยู่จังหวัดอะไรนะ อารยประเทศอะแถวนั้นอะสระแก้วแถวๆนั้นอะแล้วพี่เขาขับมางานนี้ก็เลยแบบถือโอกาสจัดอัลบั้มไปเลยว่าพี่เขาแบบอยากได้วิวเมืองวิวอะไรเราก็พาเข้าเมืองอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าวันนี้
เอาให้คุ้ม เอาให้อิ่ม
ก็เท่ากับว่าเหมือนได้สองโลไปด้วย
อ่าใช่
แต่ก็ยังไม่มี rolling อ่ะ
มีมีเมื่อวานจัดมาหมดแล้ว เมื่อวานจัดตอนเช้า rolling แล้วก็ตอนเย็นไปถ่ายในเมืองแต่ฝนตก ก็เลยมาเนี่ยมาซ่อมอะไรเพิ่ม เนี่ยเนี่ยเขาแอบมาส่องอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อ้าวไม่ดับอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่แอม
หล่อมาก
รถเหรอ
เจ้าของรถ เจ้าของรถ
ไหนไหนมีคนคันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อินกับรถแต่ว่ารู้สึกว่ามันมันสวยบ้าง คันนี้ อยากรู้ในมุมคนที่เขาไม่ได้ชอบรถเนี่ยว่า เห็น
ก็ชอบเจ้าของรถไง
อ่าเอ้ยให้มาดูรถเจ้าของรถชอบสองประตูหรือสี่ประตู
ไม่รู้อ่ะ สวยก็ชอบหมดแล้วมีกี่ประตูก็ไม่รู้
แล้วชอบประตูหน้าหรือประตูหลัง
ไอ
น่ารักดีนะ
บอกแล้วว่าสีเหลืองน่ารัก
โอ้ยแต่งตัวเข้าเลยนะเนี่ย
ได้ปะ
พิตตี้เหรอ
ได้ปะ
<laughs> พิท่าด้วยนะ เอาวันนี้ฝนตกเพราะคุณเลยเนี่ยคุณถ่ายงานคุณถ่ายงาน
ตกทุกวันแหละครับผม
คุณถ่ายงานฝนตกกันเนี่ย
เจอจนเป็นมนุษย์ฝนแล้วเนี่ย แล้วไหนครับ Silvia เอา Silvia
Purchase your tracks today.
ครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ Nissan Day จริงๆต้องบอกว่า Refresh กับ PSM เนี่ยเขาเป็นเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วเขาก็อยู่กันในทำงานด้วยกันตลอดว่าง่ายๆดีกว่ามันไม่เชิงเหมือนการแข่งขันหรอกครับมันเหมือนเป็นการที่แบบตากล้องดังสองคนแล้วเขามาแบบทำงานด้วยกันอยากให้โปรเจกต์เนี้ยมันเป็นการที่มาทำงานร่วมกันมากกว่าไม่ได้เป็นการแข่งขันอะไรจริงจังขนาดนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Behind the Road หลังถนนนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ